สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ไฝทอง Channel ที่น่ารักทุกท่านจ้า มื่อนี้ยายไฝพาพี่น้องมาที่วัดป่าคำสว่างตำบลวังตามัว อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ เป็นงานกฐินนะคะวัดป่าคำสว่าง มีกองยาวม้วนม้วนพี่น้อง กองยาวกองยาวม้วนม้วน มาเราคือฟอนงามแต่พี่น้อง อันนี้คือของกฐินครับพี่น้อง เวทีหมอลำสิอยู่ทางนี้ค่ะ หมอลำเล่นสว่างนะคะหมอลำเล่นสว่าง วัดป่าคำสว่างตำบลบางตามัวอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเด้อพี่น้อง วันนี้วันที่สิบ สิบสี่ วันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางนี้โรงทานกับพี่น้องทางนี้มีโรงทานพร้อมค่ะนี่นี่นี่ โรงทาน มีโรงทานพร้อม อันนี้มันหยังบุญนี่ กล้วยทอด มีโรงทานด้วยนะคะ หมอลำมาหอดแล้วค่ะบรรยากาศเย็นสบายค่ะบ่หนาวค่ะ วัดป่าคำสว่างตำบลวังตามัวอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเป็นงานกฐินเด้อพี่น้องเด้อสอดแจ้งค่ะงานกฐินสอดแจ้งค่ะ งานกฐินสอดแจ้ง แต่ว่าเก็บบัตรหรือเปล่าแม่ไฟยังบ่มั่นใจเนาะค่ะอาจสิเฮ็ดบุญตามศรัทธา อาจจะเฮ็ดบุญตามศรัทธาก็ได้เนาะค่ะ วัดป่าคำสว่างตำบลวังตามัว อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเด้อค่ะ ตอนนี้พี่น้องคอนวอยเฮาเพิ่นมาฮอดเพิ่นเพิ่งกินข้าวอิ่มเนาะค่ะจักหน่อยเพิ่นก็สิลงเวทีแล้ว แต่ว่ารถมาฮอดหมดทุกคันแล้วรถบัสสิจอดอยู่ทางนอกเพราะว่าสถานที่บ่ค่อยกว้างปานใดเด้อค่ะ สถานที่เป็นสถานที่เป็นเดินวัดลานวัดบ่ค่อยกว้างขวางพอปานใด กว้างอยู่แต่ว่าก็บ่กว้างปานใดค่ะพี่น้อง อ่าเพิ่นเลยให้รถบัสจอดข้างนอกเนาะค่ะ เพราะว่าเวทีเฮาใหญ่ตั้งเวทีขึ้นแล้วสิบ่มีพื้นที่ให้พี่น้องที่มาเบิ่งหมอลำเนาะค่ะเนาะ วัดป่าคำสว่าง เบิ่งท้องฟ้าครับพี่น้อง รถบัสจะจอดอยู่บริเวณภายรอบนอกนะคะ นี่ รถบัสจอดอยู่ทางนอกทั้งห้าคันเลยค่ะ ต้มน้ำร้อนให้แหน่ ต้มน้ำร้อนให้แหน่ <laughs> มีร้านค้าประจำครับพี่น้อง ร้านอีแม่ที่เราอ้อมกบมื้อนั้นล่ะค่ะ ต้มน้ำร้อนให้หน่อยค่ะ <laughs> เนี่ยรถบัสทำมาหอดทั้งหาคันแล้วค่ะพี่น้องน้องๆก็เริ่มทยอยไปหานอนน้ำห่มไม้ นะคะ ไปนอนตามร่มไม้ชายคาน้ำศาลาวัดค่ะ อีหลาบ่ได้หวีผมบ่ไทยดอก <laughs> ร้านค้าประจำแม่ไฝค่ะ แม่ไฝต้องสั่งให้เราต้มน้ำร้อนให้เพราะว่าแม่ไฝบ่กินอั่นกาแฟเย็น แล้วก็ดีดีแล้วก็ต้มให้ ไปอีกแล้ว เจอคนน่ารักอีกแล้วมีหม่องนอนบ่ล่ะ เข้าไปดูก่อน น้องนัดน้องนัดตาหักตาเพง เนี่ยรถบัสเขามีห้าคันค่ะมามาถึงทั้งห้าคันแล้วนะคะ มาถึงทั้งห้าคันแล้วอ๋อหลาร้อง <laughs> หลาร้องปาดหลาตื่นแล้วตี คือตื่นเร็วแท้
อย่างแม่ ของห้าม
ห้องน้ำดีห้องน้ำหลายอยู่มีสองมุมพุ่นมุมนี้แล้วก็มุมสุดทางพุ่น
มุมทางเขามีบ่
มีทางพุ่นก็มีหลาย
ยังปวดท้อง
อันนี้โชเฟอร์เขากำลังพักผ่อนนะคะกำนันแพนะคะคลิปหมู่บ้านในเพิ่นบอกว่าบ่เห็นกำนันแพจักเทื่อประสันเพิ่นว่าเนี่ยค่ะเรานอนเด้อค่ะเด้อเราพักผ่อนอยู่โอ้ยเมียโตก็จะมาถือมาใกล้กล้องข่อย นี่พระเอกแม็กนวพลนะคะ จงอางมีคนถามหาเธอ ที่เราฟ้อนอยู่กองเหย้าน่ะเราถามหา แล้วว่าจงอางมาหอดไปพะนะ สาวจงอางแล้วหาหม่องนอน มีคนถามหา ซักผ้าติ สาวจงอางข้างสอดแจง นี่แหละค่ะชีวิตหมอลำพี่น้องเอ้ยไปหอดใส่กะหาห่มไม้หา ห่มอยู่ลางมือก็มีศาลาอย่างดีลางมือก็บ่มีเลยเนาะค่ะ ชีวิตศิลปินหมอลำก็แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง อยู่กันไปตามประสา อืมสู้กันไปล่ะค่ะ มื้อสบายก็สบายสบายคืออย่างมื้ออยู่วารินชำราบมื้ออยู่วัดโนนน้อยนั่นศาลาหลังบักใหญ่ มีไฟฟ้าให้เสียบพร้อมให้ชาร์จแบตพร้อมเนาะค่ะ วันนี้เป็นวัดป่าก็คงจะไม่สะดวกเท่าที่ควรเนาะ แต่เราก็ต้องสู้กันต่อไปพี่น้องชีวิตศิลปินหมอลำ ได้กำลังใจดีๆจากพี่น้องก็มีความสุขแล้วค่ะ กำลังใจดีๆอยู่ที่พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะคะเพิ่นก็มาอ่านพ้อเพิ่นก็มีความ เอ่อฮึกเหิมสู้กับการทำงานเนาะค่ะ รถบัสสองคันนี้จะเป็นรถแอร์นะคะเวลาเดินทางเนี่ยเย็นสบายนะคะเนี่ยเป็นรถแอร์ อันนี้อันนี้บ่แม่นรถแอร์แต่ว่ามาฮอดงานแล้วก็เปิดแอร์ได้เนาะค่ะเนี่ย เสียงเปิดแอร์เด้อเสียงเครื่องปั่นน้อย มาแต่ไสลูก สวัสดีค่ะ
จะไปหาหมองนอน
จ้ามีบ่ล่ะมีศาลาบ่ อืม ร้านค้าประจำ ไปไหน คุณค่ะกันนั้นแพ้นอนอยู่คุณครับพี่น้อง คุณ คุณกำนันแพ้นอนอยู่เปคุณค่ะ คลิปคลิปเมื่อวานใครผู้ใดอยากเห็นกำนันแพ้ไปยังอยู่เพจเด้อพี่น้องเพจแม่ไฝเด้อ ไฝทองแฟนเพจส่วนมากแม่ไฝสิถ่ายลงเพจ ช่อง YouTube มันประสบจังหวะกันเพราะว่าแม่ไฝถ่ายช่วงนั้น มันเป็นเบื้องหลังช่วงนี้เฮ็ดคอนเทนต์เบื้องหลัง เฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับเบื้องหลังเกี่ยวกับสถานที่ทำการแสดงก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายเลาปานใดแล้วก็ ช่วงมันเป็นช่วงเวลาเพิ่นพักผ่อนเพิ่นขับรถมาเมื่อยๆแล้วเพิ่นก็พักผ่อนนั่นค่ะ กะนั้นแพ้แล้วก็สตอเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะบรรยากาศ ท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสมากนะคะ บรรยากาศดี คือสิบ่กลับไปฮ้อนอีกง่ายดอกค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีดีรอน้ำร้อนเนี่ยค่ะพี่น้องเห็นบ้างกาน้ำร้อน นี่ค่ะ
วางไก่
กำลังต้มน้ำร้อนให้แม่ไฟนี่ค่ะ
ต้องนั่งต้มน้ำร้อนให้แม่ไฟกินกาแฟ
เออ ต้มใส่กา ตื่นขึ้นตอนได้กินกาแฟสักก่อนค่ะ แล้วก็นอนต่อได้อีกสบายเด้อค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย